มอบให้แก่เจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนของกองกำลังผาเมืองในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย โดยเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดมอบแก่กำลังพลทหารทหารพรานและตำรวจตระเวนชายแดนที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทย สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้กล่าวต้อนรับองคมนตรีและพลตรีประภัสร์ ภพสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณณฐานปฏิบัติการ พระธาตุแสนไออำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่มนูพุทธิมูล รายงาน